<Okay. S 2> โอเคโอ๊ยตื่นเ<ล>ต,ต้นเน,าาน,น,นอะห,หนาวมีผ้าห่มด้วยออเอาแล้วปากคงชัยเล่นแล้ว ว่ากูอยากจะดูอะดูไม่ลงหรอลูกอุ้ยกูดูไม่ลงอะไรงูคือขาเมื่อกี้คืองูใช่ปะแวบแรกเลยคืองูค่ะรอบนี้เป็นรอบที่วงรีเล่นดีที่สุดส่วนกุหลาบทำดีมากเลยรอบนี้ฉันอยากดูจังเลย ไปกินหมูกระทะก่อนนะ